พลิกขวา พลิกซ้ายพลิกขวา พลิกขวา พลิกซ้ายพลิกขวาเร็วๆ action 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 เนอ เอาใหม่เอาใหม่เน่หนึ่งสองสาม พลิกซ้ายพลิกขวา พลิกเร็วพลิกซ้าย แม่อัดวิดีโอนี่เร็วๆ พลิกซ้ายพลิกโอ้เคาะแรงจังนะหัวโป๊กนะ หัวโป๊กหัวโป๊กหัวโป๊กโป๊กโป๊ก ยัง ทำไร พลิกซ้าย นะเออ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  เลียขนโชว์แล้ว เลียขนโชว์แล้วอ่ะอ่ะอ่ะ นานนั่นนะ ไอ้ถุงเงินหลายอารมณ์ พลิกซ้ายพลิกขวา น่ะถาดอาหารกันนะ กินแต่ทูน่าทุกคนเอ้ย เลี้ยงด้วยทูน่าไอ้ถุงเงินน่ะ พ่อเขาเลี้ยงทูน่า พ่อเขาเลี้ยงทูน่าเนี่ย แต่โหยเลี้ยงทูน่า ดูท่านั่ง ดูท่านั่ง ได้ช็อตเด็ดตอนดึก ฮ่าฮ่า ตาเอ๋ ฮะเอ๋ อืม ดาราหน้ากล้อง ถุงเงินดาราหน้ากล้องนะทุกคน ไม่หลับไม่นอนไงไปนอนได้แล้วเร็ว ไปนอนไป เร็ว เร็วเร็วเข้า น่ะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ หืมเสียงอะไรวะ เสียงสาวเปล่า สาว สาวเปล่า อะไรวะ อะไร อะไรอะ หืม หืม อะไรวะ หืม อะไรอะ ไอ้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 ไม้จิ้มฟัน ดูไม้จิ้มฟัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเลย ไหนสาวมายัง สาวมายัง สาวมายังไหน ไหน ไหน ไหนสาว ไหน อยู่ไหนอ่ะ ฮะ อยู่ไหนวะ ไหนวะ นี่เอามือปิดจู ไหน ไหนสาวลูก ไหนสาว หืม สาวอยู่ไหนวะ อ้าวพลิกโชว์เลย ไปส่องประตูแล้วเห็นไหม แอบมองทุกวัน